สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ เพิ่งผ่านเข้ามาเห็น ในทางช่อง YouTube ของเจตาพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ วางก่อนสองมือเนาะ นี่จะเป็นประวัติของเจตาค่ะ มื้อนี้จะมาลงให้ก่อนสองมือเด้อค่ะ วันจันทร์เนาะ จันทร์ที่เจ็ดค่ะลาวพัฒนาออก นี่จะเป็นของวันที่สี่ค่ะ ของเจตากลับมาแล้วเด้อ เอฟ ซี ซื่นใจเนี่ยจักหน้อยเนาะค่ะ ลดพี่น้องที่ผ่านมา เด่นหลักสิบเขาแน่วิ่งลูดเนาะ รูดหลายเนาะค่ะ แต่วันที่สี่ เข้ามาอยู่ เข้าโต ติวเน้นติดโตเจาะอยู่แต่ว่าเป็นโตกลับเนาะห้าเจ็ดของเจตาเจ็ดห้าเนาะค่ะ สายวิ่งสายลูดเป็นจังใด ไผตามเจตาแน่บ่ค่ะโศกหมานกันบ่ได้บ่ ได้อยู่หักได้หน่อยเนาะ มันหลุดดูเนาะพี่น้อง เอาเว้าไปน้ำหัวไปน้ำเนี่ยจักหน่อยเลขเข้าลงหัวบ่ จ้าแมนอันบ่เข้าก็หัวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะยิ้มวันละนิดนำ ได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ของเจตาพารวย หลุดไปหลายงวดมาเข้างวดนี้ค่ะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเจตาค่ะ ไปตามกันต่อวันจันทร์เนาะค่ะ ไปตามต่อวันจันทร์วันที่วันจันทร์ที่เจ็ดเนาะ ของกรกฎาเนาะค่ะ เอาเข้ามาแล้ว เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะไปจะไปต่อกับเจตาพารวย กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจ เขามาคอมเมนต์ เขามากดไลค์กดแชร์ค่ะกำลังใจเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆทุกท่านเนาะค่ะ ตัวใหม่ของเจตาค่ะ ตัวใหม่ของเจตา วิ่งรูดหกกับสาม หกกับสามสองตัวสี่หางหกห้าหกสี่ สามหก สามห้า เบิ้ลก็จะมีหกหกสามสามค่ะ สามตัวสามหางสามหกห้าหกสามห้าสามหกสี่ วิ่งรูด เด่นทอกันค่ะหกกับสาม ของเจตา เน้นสามหก หกสี่ค่ะ สองหาง เจตาเน้นให้ เจาะสามหกสี่หางเดียวค่ะสามตัวแคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อกับเจตาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ลุ้นกันสองทุ่มครึ่งวันที่เจ็ดค่ะเป็นวันจันทร์เนาะ ไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อเป็นของเลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรกับเข้าไปอยู่เนาะค่ะพี่น้องเข้าไปอยู่ เข้าบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่าเข้าไปตรงๆเนาะเจ็ดเก้าเนาะบ่ได้กลับ บ่ได้กลับของเพิ่น เอฟ ซี มีไผตามเลขล็อกอุดรบ่พี่น้อง มีไผตามเพิ่นบ่น้อ เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย หลุดเด้อค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่สามสิบเนาะ หลุดไปสองงวด ก็ยังดีแน่อยู่กลับเข้ามาอีกแล้วค่ะเลขล็อกอุดร เข้ามาอีกละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ของเพิ่นเดินแล้วค่ะ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขล็อกอุดรค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เอามาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่แนวทางวันจันทร์วันที่เจ็ดของเลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดแปดกับหกค่ะ สองตัว สี่หางแปดเก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดหกแปดค่ะ เบิ้ลจะมีแปดแปดกับหกหก สามตัวสามหางแปดหกเจ็ด หกแปดหนึ่งหกแปดเก้า เด่นท่อกันค่ะเลขล็อกอุดรแปดกับหกวงกลม ทั้งสองตัวเนาะค่ะ เน้นสองตัวล่าง สองหางแปดหนึ่งหกแปดสามตัวสองหางค่ะ แปดหกเจ็ดหกแปดหนึ่งเอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะ ใครจะไปต่อ แคปหน้าจอ เอาไปไว้พิจารณากันค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ มีเขามีรุดเนาะ เลขล็อกหนองบัวค่ะนี่ เข้าไปวิ่งรูดสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะก็ถือว่าเดินแน่อยู่เนาะพี่น้องสองตัวยังมาตัวหนึ่งอยู่ วันที่สองวันที่สองที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะยังบ่ทันหลุด เข้าตัวเบิ้ลอยู่ค่ะวันที่สอง ที่สองที่ผ่านมาวันที่สามสิบวันสิ้นเดือนเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะหกบนหกล่างเนาะก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัวใครจะตามเตรียมแคปหน้าจอค่ะตัวใหม่ของเพิ่นแนวทางใหม่วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่เจ็ดเนาะ มาแล้ว มาไปลุ้นกันต่อสองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัว เลขล็อกหนองบัวลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาศูนย์กับเจ็ดค่ะ ศูนย์กับเจ็ด สองตัวสี่หางศูนย์สี่ศูนย์ห้า เจ็ดหกเจ็ดห้าค่ะ เบิ้ลจะมีศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหาง ศูนย์เจ็ดหก เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้า วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะศูนย์กับเจ็ด สองตัวนิ่น สองหางศูนย์สี่เจ็ดหกค่ะ สามตัวสองหางค่ะศูนย์เจ็ดหกเจ็ดศูนย์สี่ อ้าวใครจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวแคปหน้าจอค่ะ เป็นวันที่เจ็ดสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเนาะ เจตาลงให้ก่อนสองมือ ต้องลงให้ก่อนค่ะ เป็นวันจันทร์ออก เอาต่อไปค่ะต่อไป แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัว กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไป ต่อไปเป็นของเลขลับน้ำโสมค่ะ เลขลับน้ำโสมนี่หลุดไปเนาะค่ะวันที่สี่ หลุดไปบ่เดินเนาะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทน เลขลับน้ำโสมเนาะค่ะขออภัย เอฟ ซี เลขเพิ่นหลุดไปในงวดที่สอง วันที่ส่งท้ายเพิ่นเข้าอยู่นะพี่น้อง สิ้นเดือน สิ้นเดือนก็เอมิถุนาวันที่สามสิบเข้าไปอยู่ หลุดสองงวด สองงวดสามงวดต่อกันเนาะ ให้กำลังแรงใจเลขลับน้ำสมคือเก่าค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณ ที่เอามาวางทางช่องของเจตาเลขลับน้ำสม มาไปตามตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตามตัวใหม่เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ เลขลับน้ำโสม เลขลับน้ำโสมวิ่งลูดหกกับสี่ค่ะ หกกับสี่สองตัวสี่หางหกเจ็ดหกแปด สี่ห้าสี่หก เบิ้ลก็จะหกหกสี่สี่ สามตัวสามหางหกสี่ห้าสี่หกแปดสี่สี่หกค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นเด่นทอกัน หกกับสี่ หกกับสี่สายวิ่งสายรูดค่ะพี่น้อง เน้นสองตัวสองหางหกแปดสี่หกค่ะ สามตัวสองหางค่ะสี่หกแปดสี่สี่หก แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เข้ามาให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มากดติดตามเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขกันค่ะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ